สวัสดีครับสงครามในยูเครนก็ยังดำเนินต่อไปสงครามมันจะจบลงได้อันดับแรกเลยนะครับรัสเซียเนี่ยต้องถอนกำลังจากการลุกรานยูเครนไม่ใช่ว่าให้ยูเครนนี่ยอมแพ้แล้วสงครามมันจะจบเพราะว่ายูเครนนี่ไม่ยอมนะครับและยูเครนปกป้องบ้านเมืองของเขาเราต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ด้วยการที่สหรัฐอเมริกากับอังกฤษช่วยยูเครนอันนี้ก็เป็นไปตามสนธิสัญญาที่ทำกันไว้สรุปแล้วรัสเซียนี่ทำผิดกฎผิดสัญญาการจะโทษยูเครนกับตะวันตกอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องต้องโทษผู้บุกรุกอย่างรัสเซียด้วยนะครับที่ทำให้เกิดสงครามแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนนี้ไปทั่วโลกนั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น เอฟเฟกต์ตามมาจากสงครามยูเครนก็คือสวีเดนและก็ฟินแลนด์เนี่ยสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ NATO รัสเซียคงอ้างว่า NATO นี่ขยายอิทธิพลแต่ว่าความจริงก็คือเป็นความสมัครใจเข้าร่วม NATO นะครับเพราะว่าท่าทีของรัสเซียเองที่ไม่มีใครเนี่ยไว้วางใจถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ตามหาความมั่นคงให้กับตัวเองได้สงครามยูเครนยิ่งเวลาผ่านไปนะครับมันก็ยิ่งลำบากสำหรับรัสเซียแล้วก็ลำบากใจสำหรับกองเชียร์ก็เริ่มหวาดหวั่นกันเมื่อดูจากสถานการณ์ แม้ว่ารัสเซียจะยึดพื้นที่เมืองลูฮันสก์ได้นั่นเท่ากับว่ารัสเซียต้องใช้กำลังคนนี้กระจายออกไปสิ่งที่ตามมาคือเสบียงการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับมันคืองบประมาณนี้ทั้งนั้นความหวังของรัสเซียคือบีบให้ยูเครนยอมอย่างรวดเร็วแต่ว่ายูเครนไม่ยอมต้องยืดเยื้อแน่นอนว่ารัสเซียนี้ต้องเสียเพิ่มรับได้แค่ไหนแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ายูเครนดูเหมือนว่าการสนับสนุนยังดีอยู่มีโอกาสตีโต้และความน่าสนใจคือเพื่อนบ้านแต่ละคนเนี่ยมีการขยับเพื่อรองรับสถานการณ์แต่ว่ายากมากที่รัสเซียจะเปิดศึกเพิ่มรัสเซียไม่ได้มีศักยภาพขนาดนั้นนะครับโปแลนด์คือเพื่อนบ้านของยูเครนและก็เป็นชาติ NATO ให้ความช่วยเหลือยูเครนนี่อย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันโปแลนด์ก็เสริมทัพเพิ่มขึ้นยุทธศาสตร์ของยุโรปกับรัสเซียอยู่ที่โปแลนด์นี่แหละครับต้องให้ความสำคัญกับโปแลนด์ กำลังของ NATO ในยุโรปส่วนใหญ่ใช้ F-16 Fighting Falcon ที่มีการอัปเกรดดูเหมือนว่าจะเป็นการตั้งรับนี่มากกว่าบริเวณแนวปะทะนอกจาก F-16 แล้วนะครับก็จะมีลาฟาวกับไทฟูนรวมถึงมิราจ 2,000 บินลาดตระเวนในแนวหน้าแต่ว่าเป็นเครื่องบินขนาดเล็กสหรัฐอเมริกามีการส่ง f-15 eagle เนี่ยมาประจำการอยู่ในอังกฤษก็เพื่อสนับสนุนนะครับเครื่องบินทุกลำของ NATO ฝึกการเผชิญหน้ากับเครื่องบินตระกูลแฟงเกอร์ของรัสเซียนี่มาเป็นอย่างดีแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ในตอนนี้เนี่ยเพื่อความมั่นใจนะครับสหรัฐอเมริกาก็ได้ส่ง F-22 Raptor 6 ลำไปยังโปแลนด์ ภายใต้โครงการ NATO Air Shielding โดย Raptor 6 ลำนี้นะครับจะไปประจำการอยู่ทางตอนกลางของโปแลนด์ โดย Raptor เดินทางจากรัฐ阿拉สกามาที่อังกฤษก่อนที่จะไปโปแลนด์นะครับ การมาของ Raptor เป็นการเตรียมพร้อมในการป้องกันตัวเองทางอากาศของ NATO ไม่ได้ตั้งใจมาบุกใคร ธรรมชาติของ F-22 Raptor เป็นเครื่องบินต่อสู้ขับไล่แบบ stealth นะครับ มีหน้าที่ครองน่านฟ้าจัดการศัตรูผู้รุกล้ำ ไม่ใช่เครื่องบินโจมตีภาคพื้น แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการดัดแปลงให้ Raptor โจมตีภาคพื้นได้เป็นงานอดิเรก เครื่องบิน stealth หรือว่าเครื่องบินล่องหนมันไม่ได้หายตัวได้นะครับ ไม่มีใครเห็นไม่ใช่แบบนั้น ก็มองเห็นด้วยสายตานี่แหละครับ ส่วนเรดาร์จะจับได้ยากหน่อยในระยะไกล แต่ว่าระยะ 40-50 กิโลเมตร เรดาร์ก็จับเครื่องบิน stealth ได้ และ IRST หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน ก็สามารถตรวจเจอได้ในระยะ 50 กิโลเมตร เพราะฉะนั้น Raptor ต้องจัดการเป้าหมายก่อนถูกจับได้อยู่แล้วนะครับ การมาของ Raptor คงกดดันรัสเซียได้ไม่น้อย แม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะมี su-35 นักล่าเครื่องบิน stealth ก็ตาม เสียดายที่ su57 Raptor Killer ยังไม่เข้าประจำการนะครับ ไม่งั้นจะมีโอกาสบินลาดตระเวนแล้วเจอกัน จะได้หายสงสัยกันสักที